สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาหาปลาคือเก่าครับ มากับเซียนโก้คือเก่าครับ วันหยุดก็บ่มีเฮ็ดแหละครับ หาแต่ปลานี่แหละ เดี๋ยวเผาเบื่อกันเด้อครับเด้อ แต่ละคลิปก็หาปลานี่แหละครับผม โอเคเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเพิ่นหว่านแหหาปลาอีกจักอาทิตย์หนึ่งแหละครับผม อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้แหละครับผม แต่ละอาทิตย์ก็บ่ได้ไปไสละครับ อยู่แต่ในห้วยในฮ่องนี่แหละครับ แต่ละอาทิตย์ก็ได้ โอ้ ได้เสยเนาะครับเนาะ ยังเว็นก็ได้เสยเนาะ โอ้ โอเค โอเคครับ ใส่เบ็ดยังเว็นก็ได้เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นใส่แต่ข้ามคืนเนาะ สุดยอด สุดยอดครับ เรามาใส่เบ็ดยังเว็นครับ <laughs> โอ้ ครับ ได้ ได้ครับ เราใส่เบ็ดเราก็ได้คือกันครับ ย่างเลาะห้วยมาเนี่ยเห็นต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นยางใหญ่ครับ เสียดายแต่มันตายแล้วครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ คนกอดก็สิสามคนสี่คนพู้นแหละครับ ต้นยาง ต้นยางใหญ่บ่ ต้นยางเนาะ บ้านเฮาเอิ้นต้นยางเนาะครับ เสียดายครับที่มันตายแล้วครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ อาจสิหลายร้อยปีนะครับ เพื่อสิใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะ ทุกมื้อนี้บ่ค่อยเห็นแล้วครับ ต้นใหญ่แบบนี้ <laughs> มุดอีก โอ้ย โอ้ย มาปานมัดไว้แท้ ซัคเกอร์อีกตัวหนึ่งครับ เอาไปกินหนังย่างเนาะ ย่าง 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 ได้ซัคเกอร์ซื้อเลย
สลาม สลาม
โอ้ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ สุดยอด ปลาซัคเกอร์ครับ มีหลายครับอยู่ในห้วยนี่ มันขุดฮูอยู่ครับ ตัวใหญ่มาก โก้สายลุยครับ ลุยอย่างเดียว บ่สน น้ำมันเบิดก็ขึ้นเนาะครับ เบิ่งทรงแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ลมแฮงๆ ครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะครับผม อากาศหนาวมาก เบิ่งใส่เบิ่งใหม่ๆ นะครับ ลมอย่างแฮงเลยครับ ลมแรงมาก ปลาซัคเกอร์นี่ บ้านเฮาเอิ้นช็อกเกอร์เนาะครับเนาะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นแบบให้ถูกต้องเอิ้นชักเกอร์ ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ชักเกอร์ แต่บ้านเฮาเอิ้นช็อกเกอร์นะครับ ลมแฮงครับผม บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วครับผม บรรยากาศหนาวมาก เดี๋ยวกลับเลยแหละครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้ปลาซัคเกอร์นั่นแหละครับ สองสามตัวประมาณนี้แหละ สายลุยคนเดิมครับ น้ำมันบ่เบิดง่ายครับ ว่าน้ำมันสิเบิดละขึ้น น้ำมันบ่เบิดครับ ยังบ่ทันขึ้นง่าย น้ำมันเพิ่นก็คือ M100 เด้อครับ M100 เปิดฝา มื้อนี้เซียนโก้คุยได้ครับ ได้หลายเติบอยู่ ปลานิลก็ได้ครับ ซัคเกอร์ก็ได้ครับ คุยได้ คุยได้ สมชื่อโก้สายลุยเลยอะวันนี้ อันนี้มันแม่นดอกหยังนี่ครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันดอกอะไร ดอกไม้อะไร เครือหยังเกาะ ฮะ นี่บ่เครือหมามุ้ยบ่ โอ้ย โอ้ย หมามุ้ยว่าซั่นครับ ดอกงามอีหลี โอ้ย ดอกจับได้ครับ หมากมันจับบ่ได้ นี่แหละครับ แถวนี้มีแต่ต้นมะขามเทศครับ หลายๆ เป็นดงเป็นป่าเลยครับ ต้นมะขามเทศครับ ย่างข้างห้วยครับ บรรยากาศใกล้ค่ำครับ เซียนโก้เพิ่นบ่ทันเบิดน้ำมันครับ เพิ่นเลยบ่ทันขึ้น เอ็มร้อยเปิดฟ้าเพิ่นบ่ทันเบิดครับ บรรยากาศครับบรรยากาศข้างห้วยครับข้างห้วย นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม
ครับผม
ผลงานวันนี้ มีปลานิลปลาช็อกเกอร์เนาะครับเนาะช็อกเกอร์บอกคือชักเกอร์บุ
ชักเกอร์ชักเกอร์
โอเคโอเคครับผมวันนี้ก็พอได้กินพอได้อยากครับ
ได้เป็นครู
ได้เป็นครูครับผมโอเคครับผม